โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างทีวีนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ลงเล้งนะฮะแต่จะเป็นรหัสรองนะฮะเป็นรหัสรองรหัสไก่เองนะฮะรหัสไก่ไก่รหัส ไก่เกินนะทุกคนแรงก็อยู่844นะคน โอเคแล้วก็รอเลยนะว่าเราจะได้ผู้โชคร้ายนั้นคือใครนะโอเคเราก็ได้แรง666ทุย663ทีมเราก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนรหัสรอง แล้วก็มาดูทีมฝ่ายตรงข้ามนะก็จะประมาณนี้ทุกคนนำทัพมาโดยลิโอเนลเมสซี่คริสเตียโนโรนัลโดนะทุกคนโอเคแล้วก็ตัดมาในเกมเลยนะคนก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็ จะออกเกรียนๆหน่อยนะทุกคนลงแรงแต่เป็นรหัสรองนะ รหัสไก่เกินนะทุกคน <laughs> รหัสไก่จัดโอเคละเรามาลุยกันต่อนะโรนัลโดขึ้นเกมมาให้ที่เมสซี่จังหวะนี้จังหวะแรกทักทายโอเคล้ำหน้านะคน โอ้โหจะ3 นาทีแรก <laughs> โดนเลยทุกคนเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะมาลุยกันต่อนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะขอเพิ่มเสียงหน่อยนิดนึงนะ มา โอเคละนี้ก็แบบ ก็ได้อยู่นะทุกคนนักเตะก็ฟีเจอร์ของทีมนะโอเคแล้วก็มาลุยนะ มันก็มีนักเตะโหดกว่านี้นะโอเคจังหวะแรกมอยคีนขอทักทายหน่อยโอ้โห6 นาทีแรกเขาก็เสียวเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ฮัลโหล
Nope.
6 นาทีแรกก็มานะทุกคนขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะ เราจะเล่นสูตรนะทุกคนสูตรนี้ก็เราดูกันนะทุกคนว่ามันเป็นแบบไหน แบบสูตร จะออกใหม่ๆออกเก่าๆหน่อยนะทุกคนแบบออกฟุกๆหน่อยนะทุกคน มาจังหวะนี้ ขอโยนกลับไปก่อนนะทุกคนโยนกลับมาแล้วก็โมง อะไรครับเนี่ยทำไมมันจะง่ายขนาดนี้อะทุกคน ก็แบบง่ายเกินนะทุกคนตอนนี้ก็จะ4 ทุ่มแล้วนะทุกคน ก็มันโหดเกินอ่ะทุกคนโอเคมาลุยกันต่อนะทุกคนมอยคีนได้บอลนะแถขึ้นมาที่ <coughs> ใครทุกคนลืมชื่อเลย <laughs> โอ้ยอยู่ดีลืมชื่อเลยทุกคนเวลาจะพูดจริงๆมันลืมชื่อนะทุกคน โอเคมาไม่เป็นไรเดี๋ยวขอนึกได้ก่อนค่อยพูดนะทุกคนเลวานนึกได้แล้ว โอกะจะพูดมันก็พูดได้กะไม่พูดมันก็พูดไม่ได้นะทุกคนสำหรับเจ้าเลวานนี่โอเคเลวานก็ยิงไป1 ลูกแล้วนะมาจังหวะที่โรนัลโดพลิกโอเคโดนดักได้แล้วนะเอ็มบัปเป้ขึ้นเกมหน่อยเอ็มบัปเป้เลี้ยงตัดเข้ามาโอ้โหโรนัลโดลงมารับบอลเลยนะทุกคนลงมาตัดบอล โอเคจังหวะนี้ สวนกลับ ว่าไงบูโน่แทงมาที่โรนัลโดยิงโอ้โห ก็เซฟเหมือนกันนะเนี่ย ก็เซฟเหมือนกันนะเนี่ย อะไรมันจะเซฟขนาดนี้ทุกคนโอเคมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคนฝั่งเขาแรง600 600เท่าไหร่นะทุกคน663ใช่ไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ
Nope.
ในความคิดผมนะทุกคน เวลาประมาณนี้ก็น่าจะเจอคนตึงนะทุกคนแบบแรงมันไม่มากเท่าไหร่ก็น่าจะเจอคนตึงก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่อยากเจออยู่นะก็มาดิครับ
Nope.
<laughs> โอเคว่าตั้งเตะจากหน้าประตูใหม่นะทุกคน โอเคตอนนี้เกมเราก็ได้เปรียบอยู่นะ ค่อยๆเคาะค่อยๆ เล่นไปนะทุกคนทุกคนก็จะเห็นผมตอนจังหวะโดนสวนกลับผมก็จะเข้าบอลเร็วหน่อยนะทุกคนเพราะมัน
Nope.
ผมเล่นกับแรงน้อยนะทุกคนมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอเคจังหวะนี้ยิง <laughs> อีกแล้ว โอ้โหจะยิงก็ยิงเข้าง่ายๆเลยทุกคนเลวาน โอ้โหโหดเกินนะทุกคนนาที27ยิงลูกที่2ล่ะ
Nope.
มันจะโหดอะไรขนาดนี้ทุกคนเลวานนี่โอ้โหโอเคมาเขาก็บูโน่ก็ขึ้นเกมมาต่อ
Nope.
เอาหยุดบอลผมก็เข้ามั่วๆเลยนะทุกคน <laughs> เข้าได้คือได้เข้าหลุดก็คือหลุดนะโอเค เลี้ยงขึ้นมาไอเซนมอยคีนไม่วิ่งนะทุกคน มอยคีนวิ่งสิโอเคส่งมามอยคีนตัดเข้าอ้าวไม่เข้าไม่เข้าอย่างนี้ก็ยิงดิเอ้ย
Nope.
จุดโทษจุดโทษ โอเคมาจุดโทษนะก็ <laughs> อะไรทุกคนมันเป็นใจยัง จะพูดได้ไงดีอะทุกคน
Nope.
ทุกอย่างมันเป็นใจอะนะก็มันเก่งเกินนะทุกคน โอเคยิงกลางนิ่มๆนะก็ อย่างที่บอกอะมัน เกมนี้มันแบบเกมของผม
Nope.
กรรมการก็กรรมการของผมนะโอเค ยิงนาทีที่33นะอะไรมันจะโหดขนาดนี้นะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเคมาคลิปนี้ก็ขอ5ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมา
Nope.
วางโทรศัพท์ของท่านแล้วก็กระทืบไลค์มาด้วยนะกระทืบไลค์กดติดตามมาโอเคจังหวะนี้ก็ มีลุ้นหน่อยนะทุกคนฝั่งเขา <laughs> โอเคทุกคนครึ่งแรกเราก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเราก็จะผ่อนเกมนะทุกคน เราก็จะเล่นแบบ ตามสบายแล้วนะ ก็โดนยิงไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> โดนยิงก็ไม่เป็นไรนะโอเคลุยกันต่อมาคิน
Nope.
โอ้โห ก็ถือว่าโหดอยู่นะทุกคนแรง600มาเล่นขนาดนี้นะทุกคน ก็เป็นตึงอยู่นะทุกคน โอ้โหดูจังหวะนี้ เมสซี่เปิดขึ้นมา สไตล์เอ้ยเอ้า โอ้ เฮ้ย
Nope.
เฮ้ย โดทำอะไรเมื่อกี้ โอ้โหโดไขว้นะทุกคนโดไขว้เดียวหลุดเลยเข้าเลย ในนาทีที่ 3โอ้โหสุดยอดเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเขาเล่นสไตล์โหดเลยนะทุกคน ก็เจอจริงๆเลยนี่แรง600นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะทุกคนก็ถือว่า เจอของดีนะทุกคน โอ้โหไม่ธรรมดานะทุกคน โอเคมาลุยกันต่อนะโอ้โหมัวแต่ บ่นเลยไม่รู้แทงมาจังหวะนี้ โอเคเรวันได้บอลเปิดตัดเข้าใน โอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกไปนะทุกคน3-1นะ โอเคเกมโดยรวมเราก็ดีกว่านะทุกคนแต่ครองบอลเท่ากันนะ ยิงก็ยิงมากกว่านะโอเคเราก็ตัดไปในครึ่งหลังเลยนะทุกคน มาก่อนอื่นใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอยากพูดคุยกับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนผมก็จะทิ้งเพจไว้ ให้ทุกคนไปติดตามนะโอเคอย่าลืมกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะทุกคนมาลุยกันต่อจังหวะนี้มอยคีนจะยิงโอ้โหติดอ่ะไม่เป็นไร ก็นำอยู่นะก็ไม่อยากจะขิงมากนะไม่อยากขิงอะไรเยอะนะทุกคนลงมาตบ บอท <laughs> โอ้ไม่ใช่นะทุกคนขอโทษด้วยนะไม่ใช่บอทนะทุกคนเจอกันแรง600นะทุกคนก็ขอแบบผู้โชคร้ายหน่อยนะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> หยอกหยอกอันนี้ก็หยอกนะทุกคนเล่นเล่น ขี้เล่นหน่อยนะขอเล่นหน่อยนะ <laughs> ก็มันโหดจริงอ่ะทุกคนมาอิมบัปเป้คิเลียนเอ็มบัปเป้หลอกครึ่งอ้าวมาดิมาดิ อ้าวอ้าว <laughs> อะไรเนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมเอ็มบัปเป้ทำอะไรเมื่อกี้ <laughs> ฮัลโหลเอ็มบัปเป้ มาทุกคนเขาก็ขึ้นเกมมาต่อโรนัลโด เบี่ยงมาจังหวะจะเปิดเข้าในทุกคนเลี้ยงตัดเข้ามาแล้วเปิด คนการเล่นสไตล์แบบนี้แบบไม่ใช่แรง600แน่นอนนะทุกคนเอ้ย โอ้ my god <laughs> โอ้ทุกคนจะยิงเข้าก็มันยิงเข้าง่ายๆเลยนะ โอ้เมสซี่นี่คมจริงๆทุกคนเมสซี่อยู่ทีมไหนอะทุกคนทำไมมันก๊อตขนาดนี้อะ เมสซี่ก็ เพิ่งยิงไปนะทุกคนแบบนาทีที่13อะสามเหลี่ยมนะทุกคนชนคานแล้วก็เด้งเข้าอะนะ มันโหดเกินบาร์ซ่าไงอยู่ที่2นะทุกคน อีกสเปนนะลาลิก้านะทุกคนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะ ใครแฟนบาร์ซ่าก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคน ลิเวอร์พูลก็คอมเมนต์มาได้นะ <laughs> โอเคมา ต่อเลยหมอคีนโอ้โหจะบีเบียดเขานะทุกคน แล้วก็เขาก็ตีตื้นเรามาแล้วทุกคน2-3นะก็โหดเหมือนกันนะทุกคน ประมาทไม่ได้นะ โอเค ยิ่งเล่นแล้วก็ยิ่งโดนนะทุกคน มาดักบอลได้เหมือนเดิมนะ โอเคขึ้นเกมมาที่หมอคีนนะทุกคนหมอคีนพลิก รอเพื่อเติมไม่มีใครเติมโอเคจังหวะนี้เติมเข้ามาด้วยทุกคนมันแบบมันโล่งเกินนะทุกคน มันแบบในใจเราจะคิดว่าแบบมันโล่งเราก็จะเลี้ยงตัดเข้าในนะทุกคนก็เจอบังอีกเหมือนกันมันก็แบบสองจิตสองใจนะจะทำอะไรดีจะเปิดเข้าในหรือจะ เลี้ยงเข้าในเองสุดท้ายมันก็ต้อง ส่งให้เพื่อนนะทุกคนแต่จังหวะมันช้าไปนะโอเคมอยคีนจังหวะนี้ไม่พลาดโอ้โห โอ้โหฟานไดหรือเปล่าทุกคนหายเลยนะคนเบียดเมื่อกี้โอเค เมสซี่ขึ้นเกมมาที่โรนัลโดโรนัลโดว่าไงมองขวามองขวาโอเคส่งมาขวาขวาวิ่งเติมขึ้นมาเลี้ยงลายขึ้นมาหาเพื่อน ลง เปิดขึ้นมาจังหวะนี้โอเคดักได้แบบนิ่มๆนะทุกคน มา นาทีก็40ไม่ใช่44ทุย นาทีที่79แล้วนะทุกคนมาต่อเลยมอยคีนมองไปที่เลวานดอฟสกี้โอ้โดนดักได้จังหวะนี้จังหวะสวนยูเอล่าขึ้นมา เติมขึ้นมาจังหวะนี้โรนัลโดมีส่วนร่วมในเกมนี้มากเลยนะทุกคนกับเมสซี่โหดเกินนะมาดิเอ็มบัปเป้สไลด์ไม่โดนนะโอเคดักได้มาเราได้บอลเหมือนเดิมโอ้โห วิเอล่าแทงบอลมาจังหวะนี้ กิดมันนะทุกคนกิดมันได้ กิดมันบัง
Nope.
ใช่กิดมันบอกว่าทุกคน โอเคมาไม่เป็นไรถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคนมาลุยกันต่อ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะทุกคนไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะ ก็ผลสกอร์ประมาณนี้แล้วนะทุกคนก็แพ้ไม่เป็นไรนะถ้าชนะก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ก็ขิงหน่อยนะถ้าชนะ
Nope.
ก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะทุกคนแต่ก็ พอตัวก็มาดิครับ <laughs> มาเลยกันต่อเอ้ยเสียวฟาวนะทุกคนจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โห กิดมันโอเคทด1 นาทีนะทุกคนในครึ่งหลัง ก็น่าจะเป่าหมดโอเคมาเราก็ชนะ3-2นะทุกคน
Nope.
ก็ถือว่าตึงอยู่นะโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์มานะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ